กองกำลัง BGF และกองกำลัง DKBA พร้อมที่จะส่งชาวต่างชาติกลับประเทศต้นทาง ซึ่งในวันที่ 6 ถึง 9 มีนาคมนี้ ประเทศจีนจะนำเครื่องบินมารับชาวจีนเกือบ 5,000 คน จากเมืองเมียวดีผ่านทางท่าอากาศยานแม่สอดเป็นครั้งที่ 2 นะคะ ส่วนชาวต่างชาติชาติต่างๆ ได้มีการประสานงานผ่านรัฐบาลไทย ซึ่งเตรียมการที่จะนำชาวต่างชาติที่เหลือนะคะอีกเกือบ 3,000 คน เดินทางกลับประเทศเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 10 มีนาคมนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพชาวต่างชาติ 447 คนที่ทางกองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตย DKBA ได้ช่วยเหลือไว้ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ โดยทางพลจัตวาทรายจอละ ผู้นำกองกำลัง DKBA ที่คุมบ้านช่องแคบของรัฐกะเหรี่ยง เปิดเผยกับ The Reporter ว่ายังคงให้การดูแลชาวต่างชาติทั้ง 447 คนมาเป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์แล้ว ซึ่งมีทั้งที่พักและอาหารให้ แต่ว่าอยากให้ทางการไทยช่วยประสานกับแต่ละประเทศเพื่อที่จะส่งบุคคลเหล่านี้กลับประเทศต้นทางโดยเร็ว ซึ่งในจำนวน 447 คนมีทั้งหมด 23 ประเทศ โดยมาจากเคนยา ยูกันดา ไลบีเรีย เอธิโอเปีย แคเมรูน กานา ไนจีเรีย เซราเลโอน บุรุนดี รวันดา เมลาวี ซิมบับเว แอฟริกาใต้ โดยในจำนวนนี้มีชาวเอธิโอเปียมากที่สุดกว่า 200 คน นอกจากนี้ยังมีในทวีปเอเชียทั้งบังคลาเทศ ศรีลังกา อินเดีย อินโดนีเซีย ปากีสถาน มาเลเซีย ลาว และเนปาล ซึ่งทางกองกำลัง DKBA ยังคงให้การดูแลทั้ง 447 คน แต่อยากที่จะให้มีการประสานงานเพื่อจะส่งกลับโดยเร็วที่สุด เพราะตามขั้นตอนต้องส่งผ่านทางรัฐบาลเมียนมาประสานกับทางรัฐบาลไทย โดยทาง DKBA จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งในวันนี้ ขณะที่กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง BGF นำโดยพันโทนายหม่องโซ ซึ่งเป็นโฆษก BGF ได้นำกำลังทหาร BGF เข้าไปช่วยเหลือชาวอินโดนีเซียจำนวน 58 คน หลังได้รับแจ้งว่ามีชาวอินโดนีเซียถูกขังไว้ในอาคารแห่งหนึ่งในเมืองเมียวดีจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์และต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งเมื่อนำกำลังไปพบชาวอินโดนีเซียที่อยู่ในห้องพัก แล้วก็ได้มีการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยแล้ว มีการไปพักรอในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองเมียวดี เนื่องจากขณะนี้เองทางกองกำลัง BGF มีพื้นที่จำกัดในการดูแลชาวต่างชาติที่ช่วยเหลือมาแล้วรวม 7,000 คน จึงต้องรอกระบวนการที่จะส่งคนเหล่านี้กลับออกมาก่อน จึงจะสามารถที่จะให้ชาวต่างชาติซึ่งอยู่ตามเมืองต่างๆได้เข้ามาพักรอเพื่อจะรอกลับประเทศ ซึ่งมีรายงานว่าตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมจนถึง 9 มีนาคมนี้ ประเทศจีนจะนำเครื่องบินเช่าเหมาลำมารับชาวจีนจากเมืองเมียวดีผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีเครื่องบินมาลงที่ท่าอากาศยานแม่สอดวันละ 4 เที่ยวบินเป็นจำนวน 4 วัน คาดว่าจะมารับชาวจีนได้ ประมาณ 3,000 คนในรอบที่ 2 ซึ่งจีนกำหนดที่จะมีเครื่องบินมารับคนจีน ในช่วงวันที่ 6-9 มีนาคม และในทุกสัปดาห์จะมีปฏิบัติการในการรับคนจีนกลับไปในช่วงวัน พุธพฤหัสศุกร์ ส่วนวันจันทร์อังคารจะมีการส่งชาวต่างชาติในชาติอื่นๆ อย่างที่มีการส่งชาวอินโดนีเซียจำนวน 84 คนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งทางสถานทูตอินโดนีเซียก็จะมีการนำรถบัสมารับชาวอินโดนีเซียที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ก่อนจะนำขึ้นรถบัสแล้วมาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง ส่วนประเทศอื่นๆก็จะมีการทำในลักษณะเดียวกัน โดยล่าสุดมีรายงานว่าในวันที่ 6-9 มีนาคมทางการจีนจะจัดส่งเครื่องบินมารับชาวจีนที่ถูกส่งตัวจากกองกำลัง BGF จำนวน 1,439 คน ที่ท่าอากาศยานแม่สอดจำนวน 19 เที่ยวบิน เที่ยวบินละ 76 คน ยกเว้นเที่ยวบินสุดท้ายที่มี 71 คน ทัปปนี เอศรีชัย The Reporters รายงาน